สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมากิน บะหมี่เผ็ดเกาหลีกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอ คลุกขอคนให้เข้ากันก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยครับ เราจะมากินกันเลยครับ ลองมาดูสิว่ามันจะเผ็ดแค่ไหนครับ เผ็ดครับเผ็ดเผ็ดมาก ใส่แล้วพี่แพรเผ็ดมาก หมดเลย ครับ อ๋อ อ๋อเผ็ดเผ็ดเผ็ด อ๋อ เผ็ดครับเผ็ดเผ็ด แต่ก็พอทนได้อยู่ครับ คือมันขมอ่ะ
แม่ยังไม่มา
คำที่สองครับคำที่สอง
มาแล้วมั้งนี่รถอะ เดี๋ยวก่อนหาที่นะ
เผ็ดครับเผ็ดมาก
เท่านี้น่ะ60 บาทอะ ยายว่ามันไม่คุ้ม
กินหมดไหมเนี่ยเผ็ดมากเลยครับ
เผ็ดอ่ะ เออ เดี๋ยวไปดูเถอะหน้า
คำที่สามครับ มัน แบบให้อธิบาย มันหวานๆเผ็ดๆครับผม อ๋อ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ